ดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้นะครับเรามีรีวิวนะครับผมเจ้าตัวดูคตินะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับผมซึ่งเป็นบิ๊กไบค์นะครับที่ ทุกๆคนชื่นชอบมากๆครับ ตัวนี้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้จากดูคติเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมา test กันนะครับผมตัวนี้นะก็เป็นวิ่งสองล้อได้จริงครับ มากับตัว stand นะครับนี่ตัว stand นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อต่างๆ มาในสเกลหนึ่งต่อห้านะครับหนึ่งต่อห้านี่ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่คันใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะมีล้อช่วยวิ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบอกเอ๊ะไม่ชอบเดี๋ยวมันดูไม่สมจริงก็ สามารถเอาออกไปได้นะครับ แต่ เวลาในกล่องเขาจะให้มานะครับ เราสามารถไปถอดออกทีหลังแล้วกันนะ แต่สิ่งที่ตุ้ย MADTOY จะโชว์ก็คือในงานของดิสเบรกครับนี่ ตัวดิสเบรกตัวนี้ถือได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ กับงานที่เป็นดิสเบรกหลอกนะ แต่ว่าเป็นงานที่สวยระดับโมเดลครับ ตรงไฟหน้าก็ถือได้ว่าสวยงามมากๆครับ มีไฟหน้าด้วยนะ ตัวนี้มีไฟหน้าด้วย แล้วก็ในส่วนของชัสซีด้านหลังครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะที่นี่ยุบได้จริงครับนี่เห็นไหม เป็นหนึ่งหนึ่งต่อห้าที่สวยงามมากๆครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จครบนะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมกัน let's go แบบนี้นะครับ ครั้งแรกนะ แล้วก็เร่งเครื่องก่อน โอเค แล้วก็เร่งเครื่องก่อนนะครับ ก็ปล่อยไปเลย นี่ โอ้โห โอ้โห สุดยอด นี่สมจริงมากๆ ว้าว โอ้โห เหมือนจริงมากครับเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โห สุดยอด โอเค เดี๋ยว เราจะให้น้องโฟโต้นะครับ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะครับผมนี่โอเคน้องโฟโต้กดเลยนะครับสามสองหนึ่ง เดี๋ยวอ่าเยี่ยมเยี่ยมอ่าถูกต้องปล่อย นั่นแหละเก่งมากครับ ต้องต้องเลี้ยว อ่าเลี้ยวเลี้ยวปล่อย
ปล่อยข้างเลย
เยี่ยมเยี่ยม
ขึ้น
นี่สุดยอดสุดยอด โอ้ยเล่นไปแล้วครับสุดยอดมากครับเพื่อนๆ นี่มีผ่อนคันเร่งด้วยนะ สุดยอดจริงครับนี่สายเลือดบิ๊กไบค์ครับผมเอาใหม่นะอีกทีนะสองหนึ่ง ไป โอ้ย สุดยอด นี่ มีเข้าโค้งครับเข้าโค้งนี่เข้าโค้งตัว ว้าวเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับจากร้าน MADTOY ในวันนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นรถที่สุดยอดมากๆเลยนะเพื่อนๆแต่ที่สุดยอดยิ่งกว่านะครับคันนี้นะครับมีเจ้าของแล้วครับนี่ วันนี้ขอเปิดตัวเจ้าของเลยนะครับเจ้าตัวดูคาตี้ครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าครับคันแรกในประเทศไทยครับย้ำว่าคันแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ขอเปิดตัวเจ้าของตัวจริงเสียงจริงสุดหล่อณบัดนี้ปั๊มปั๊มปั๊มว้าวสวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ออโต้ครับ
ว้าวน้องโฟโต้ใช่ไหมครับ ถือได้ว่าน้องโฟโต้เป็นลูกผู้ชายที่ชื่นชอบบิ๊กไบค์มาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่
ว้าวแล้วทำไมถึงเลือกมอเตอร์ไซค์ทางเรียบครับเป็นแนว touring แบบนี้ครับ ด้วยรูปทรงหรือว่าด้วยความแรงครับ
แรง แรง
แรงครับ
แรงครับ
ชอบชื่นชอบในความแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วรู้จัก MADTOY จากทางไหนครับ
เบอร์โทรครับ
ว้าวแล้วจาก YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว เพื่อนๆผมจะบอกให้นิดนึงนะกระซิบนิดนึงนะน้องโฟโต้ไม่ได้ซื้อคันนี้คันแรกนะ น้องก่อนหน้านี้น้องโฟโต้ซื้ออะไรมาแล้วครับผม
รถถัง
ว้าวเห็นไหมนี่คนรักของเล่นตัวจริงเสียงจริงครับเขาไม่ได้มีคันเดียวด้วยนะครั้งก่อนเป็นรถถังรถถังน้องโฟโต้มีกี่คันแล้วครับตอนนี้ครับ
สามคันครับ
โอ้โหเพื่อนๆ ดูสิผู้ใหญ่บางคนยังใจไม่กล้าเลยอ่ะนี่น้องเขามีถึงสามคันแล้วนะใครที่อายุมากกว่าและยังไม่มีนะอายเขานะรีบโทรสั่งกิ้งกังกับ MADTOY ได้เลยนะ แล้ววันนี้น้องโฟโต้ทำไมถึงเปลี่ยนแนวจากรถถังมาเล่นบิ๊กไบค์ครับผม
ชอบใช่ไหม
ไปดูที่บุรีรัมย์มาครับ
ว้าว ดูในงานอะไรที่บุรีรัมย์ครับ
งานแข่งรถซุปเปอร์สปอร์ต
โอ้โห บุรีรัมย์นี่ก็เป็นจังหวัดที่มีรถเท่ๆเยอะค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ก็มีสนามที่ บิ๊กไบค์ทั้งแล้วก็รถสปอร์ตเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กๆท่านไหนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้รถเท่ๆแบบนี้นะครับผม ให้ซื้อกับใครครับ
ตุ้ย MADTOY
โอ้โห ขอบคุณมากครับผม นี่แค่คำพูดคำเดียวก็เป็นกำลังใจให้ตุ้ย MADTOY แล้วนะครับผม โอเคแล้วกันครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะครับในบิ๊กไบค์สุดเท่นะครับผม แบบนี้นะครับผม มีทั้งรถวิบากนะครับผมและรถทางเรียบนะครับ แบบเท่ๆแบบน้องโฟโต้นะครับ หรืออยากได้รถถัง เท่ๆนะครับผมยิงกระสุนบีบีกันได้ครับ แบบน้องโฟโต้นะ ก็โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะครับ ที่เบอร์
ศูนย์แปดสี่เจ็ดหกสี่หกสี่ห้าเจ็ด
โอ้โห ขออีกทีครับ
ศูนย์แปดสี่เจ็ดหกสี่หกสี่ห้าเจ็ด
โอ้โห ร้าน MADTOY มีอะไรด้วยครับ เว็บไซต์
เว็บไซต์ MADTOY ดอท คอม
โอ้โห สุดยอดมากครับ นี่แฟนพันธุ์แท้ครับผม แฟนพันธุ์แท้เขาไม่ต้องอ่านสคริปต์ ไม่ต้องดูอะไรที่จดเลยนะครับ ทุกอย่างเมมอยู่ในหัวหมดแล้วครับผม นี่คนรักกันจริงต้องแบบนี้ครับ โอเคละกันวันนี้ตุ้ย MADTOY ไม่รบกวนน้องโฟโต้ละ เดี๋ยวให้น้องโฟโต้ไปเล่นรถสนุกต่อกันดีกว่า ตุ้ย MADTOY และน้องโฟโต้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆครับ บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด